สำหรับกิจการที่แบบต้องจดแวตนะหรือว่าเลือกที่จะจดแวตนะจดแวตไปแล้วเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างคะพี่
ได้เลย โอ้อันดับแรกฮะจดแวตไปแล้วต้องทำอะไรบ้างเนี่ยต้องบอกแบบนี้เลยว่าจดแวตปั๊บเนี่ยเหมือนชีวิตมีความยุ่งยากขึ้นระดับหนึ่งเลยนะสำหรับธุรกิจต้องอธิบายแบบนี้นิดนึงสำหรับทุกคนก่อนครับคือคำว่า แวต เนี่ยไม่ได้สนใจประเภทหรือรูปแบบธุรกิจนะครับหมายถึงว่าไม่ว่าคุณจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือว่านิติบุคคลเนี่ยเมื่อรายได้ถึงเกณฑ์ตามที่เมื่อกี้เราคุยกันเนี่ยต้องจดแวตทั้งคู่ไม่ได้บอกว่าเป็นบุคคลยกเว้นแวตไม่ใช่นะครับบุคคลถ้ามีรายได้ในกลุ่มนี้ถึงเกณฑ์ก็ต้องจดเป็นนิติบุคคลนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยรายได้ถึงเมื่อไหร่ก็ต้องจดแน่ๆและก็ส่วนใหญ่นิติบุคคลจะต้องจดอยู่แล้วพวกบริษัทพวกห้างหุ้นส่วนเพราะว่ารายได้ล้านแปดเป็นฐานที่ค่อนข้างต่ำสำหรับถ้าพูดถึงในรูปแบบของธุรกิจอ่ะทีนี้มาดูไงต่อพอจดเสร็จแล้วครับอย่างที่เราคุยกันไปพอจดแล้วมันจะมีเรื่องของภาษีซื้อภาษีขายเนาะก่อนจะไปเอาตัวเลขภาษีซื้อภาษีขายมาได้เนี่ยมันต้องมีเอกสารครับเวลาซื้อเนี่ยเอกสารสำคัญอันดับแรกเลยของ
อืม อืม ค่ะ อืม
แวต เนี่ยคือเรื่องของคำว่าใบกำกับนะครับใบกำกับหรือว่าใบกำกับภาษีเวลาซื้อต้องมีเอกสารที่เรียกว่าใบกำกับภาษีซื้อเวลาขายนะครับก็ต้องมีออกเอกสารที่เรียกว่าใบกำกับภาษีขายซึ่งไอ้ใบกำกับภาษีเนี่ยมันมีสองประเภทครับน้องนุชมันมีแบบเต็มรูปกับอย่างย่อเดี๋ยวอธิบายอีกทีนึงแต่ว่าเอาเห็นภาพก่อนว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่าใบกำกับภาษีพอซื้อมาได้ใบกำกับภาษีมายังไม่จบฮะเราจะเอาตัวเลขในใบกำกับภาษีมายื่นถูกไหมครับนั้นตัวเลขในใบกำกับภาษีที่จะต้องมาใช้เนี่ยมันเป็นตัวเลขรายเดือนเพราะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แวต เนี่ยมาดูเป็นเดือนสิ่งที่ต้องทำครับคือรายงานครับเรียกว่ารายงานภาษีซื้อรายงานภาษีซื้อคือรายงานที่สรุปยอดภาษีซื้อที่เกิดขึ้นในแต่ละเดือนว่ามันมีอะไรบ้างเอาตัวเลขจากใบกำกับภาษีแต่ละใบมาบันทึกมาลงรายการในรายงานภาษีซื้อแล้วก็รวมยอดที่เกิดขึ้นเช่นเดียวกันครับในฝั่งขายขายแล้วออกใบกำกับภาษีแล้วยังไม่พอครับก็ต้องบันทึกลงรายงานภาษีขายด้วยเพราะว่าเราอยากรู้ยอดทั้งหมดที่เกิดขึ้นในเดือนนั้นๆว่ามีภาษีขายเท่าไหร่เราจะได้นำภาษีขายกับภาษีซื้อเนี่ยมาหักกันได้อย่างถูกต้องแล้วก็นำส่งกรมสรรพากรให้ทันเวลาอันนี้คือหนึ่งเรื่องอีกเรื่องนึงคืออะไรนะครับธุรกิจที่มีสต็อกครับหรือว่ามีสินค้าคงเหลืออันนี้สำคัญมากๆนั่นคือจะต้องมีการทำรายงานพิเศษก็คือรายงานสต็อกหรือว่ารายงานสินค้าคงเหลือและวัตถุดิบเพิ่มเติมด้วยเพื่อให้ชัดเจนนะครับในมุมของ
อืม ค่ะ อืม
แวต มีอะไรบ้างไล่แบบไวๆเลยคือมีเรื่องของใบกำกับภาษีใบกำกับภาษีมีสองฝั่งครับใบกำกับภาษีฝั่งซื้อกับใบกำกับภาษีขายต้องเก็บทั้งคู่ให้เรียบร้อยเก็บมาแล้วไม่พอครับต้องทำรายงานครับรายงานมีอะไรบ้างรายงานภาษีซื้อสรุปยอดของใบกำกับภาษีซื้อรายงานภาษีขายสรุปยอดของฝั่งใบกำกับภาษีขายในแต่ละเดือนและถ้าเกิดเป็นธุรกิจที่มีการซื้อขายสินค้าหรือว่าผลิตคุณต้องทำรายงานสินค้าคงเหลือและวัตถุดิบเพิ่มด้วย
อืม อืม
เยอะเห็นไหมเยอะมากแล้วก็ยากมากซึ่งพอเป็นบุคคลต้องบอกแบบนี้นะครับว่าเพิ่มงานหนักเลยแต่ถ้าเป็นบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนที่เป็นนิติบุคคลเนี่ยอาจจะไม่ยากมากเพราะว่าต้องมีการลงบัญชีหรือว่าบันทึกบัญชีอยู่แล้ว
เยอะ
อาจจะคุ้นชิน อาจจะแค่ทำเพิ่มเล็กน้อย
อืม
แล้วก็ทำอะไรที่แบบว่าเติมเข้าไปในส่วนของเอกสารให้ถูกต้องก็พอแล้วนะครับ
อืม
ข้อกำหนดของกฎหมายบอกอีกครับว่ารายงานทั้งหมดฮะต้องลงภายในสามวันนับจากวันที่เกิดรายการต้องลงให้เสร็จด้วยนะคือจะมาลงแบบอุ้ยงั้นเดี๋ยวเก็บไว้ปีนึงค่อยทำทีเดียวได้ไหมอะไรยังไม่ได้
ค่ะ อืม อืม
ต้องลงให้ครบนะครับสามวันทำการครับแล้วก็คำว่าใบกำกับภาษีเน้นอีกทีนึงคือเวลาออกต้องออกเมื่อเกิดความรับผิดซึ่งคำนี้เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนึงตรงนี้ครับน้องนุชมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับที่จะเล่าให้ฟังกันเพิ่มเติมครับ
ตรงนี้สำหรับนุชนะคะนุนุมองว่าแบบถ้าสมมติว่าเรารู้อยู่แล้วว่ากิจการเนี่ยจะต้องจดแวตเนาะนุชว่าเลือกจดแวตแบบเอ่อที่เป็นลักษณะนิติบุคคลดีกว่าเพราะว่าการที่เราเป็นนิติบุคคลน่ะแน่นอนว่าจะต้องแบบมีการจัดจ้างนักบัญชีแล้วนักบัญชีเนี่ยเขาก็จะมีความรู้ทั้งเรื่องทางบัญชีแล้วก็เรื่องภาษีด้วยนะคะเขาก็จะช่วยแนะนำเราได้ว่าเราจะต้องทำเอกสารยังไงบ้างเก็บเอกสารยังไงบ้างนะคะ
อืม
ถ้าทำอย่างเงี้ยมันก็จะช่วย save ในเรื่องของความเสี่ยงที่จะยื่นนะคะภาษีมูลค่าเพิ่มผิดด้วยนะคะ
จัดการตรงนี้ให้เรียบร้อยดีบอกเลยเนาะเคลียร์ไว้ตั้งแต่แรก
ใช่ค่ะ
ครับ